ถ้าใครที่กำลังหาไม้บุกที่ตีง่ายๆนะคะ ก็อย่าลืมฟังคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอยู่กับไม้ VS นะคะ นี่เลย Ace Power 11 Max นะคะ นี่เนาะสีขาวสวยมากนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยแป้งจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามันเป็นไม้ตัวขายดีของร้าน KS นะคะ เป็นร้านที่พิโลกเนาะก็คือตัวเนี้ยตอนแรกแป้งไม่ได้สนใจเลยนะ เพราะว่าก้านเนี่ยมันเป็นก้านกลางเนาะเพราะแป้งเนี่ยจะชอบตีไม้ก้านกลางค่อนแข็งนะคะ แต่เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่ามันตีดีมากนะคะ แล้วก็คนเนี่ยชอบมากเนาะแป้งก็เลยเอามาลองแล้วกันนะคะ ก็หลังจากที่ตีได้ 1 เดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่า feeling ของมันเนี่ยเป็นยังไง อันดับแรกเราจะไปดูเทคโนโลยีก่อน เทคโนโลยีของมันนะคะ อันแรกจะเป็น strengthen the box frame นะคะ ก็คือเป็นเฟรมกล่องนะคะ ให้ความแข็งแรงเพิ่มความหนาของเฟรมทั้ง 4 มุมนะคะทำให้เฟรมเนี่ยมันหนาขึ้นนะคะ การที่หนาขึ้นเนี่ยก็ทำให้มีความเสถียรมากขึ้น แล้วก็เพิ่มพลังการตีได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อีกอันนึงเป็นก้าน 6.5 Superfly นะคะ ก็คือเป็นก้านเล็กนะคะ ใช้เทคโนโลยีนาโนคาร์บอนนะคะ ช่วยให้ก้านเนี่ยต้านทานแรงบิดได้ดีขึ้น มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ แล้วก็เพิ่มวงสวิงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือขึ้นเอ็นได้สูงสุด 35 ปอนด์นะคะ แล้วก็วัสดุนะคะใช้ 30T Mitsubishi Carbon Sheet นะคะ ก้านของ Mitsubishi เนี่ยเป็นอะไรที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ สเปคของมันก็คือ balance point อยู่ที่ 300บวกลบ3นะคะ ความยาว 675มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนัก 4U นะคะ ก็อยู่ที่ 82บวกลบ2กรัมนะคะ ความแข็งของก้านเนี่ยก็เป็นก้านกลาง เรารู้จักสเปคและเทคโนโลยีกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึง feeling ในการตีกันดีกว่าเนาะ ก็คือไม้เนี้ยพอแป้งได้ลองจับเนี่ยรู้สึกเลยว่าก้านมันแบบก้านมันอ่อนกว่าที่แป้งเคยใช้นะ แล้วแป้งก็จะพยายามที่จะตีมันนะคะ เพราะเจ้าของร้านเขาบอกว่ามันตีดีมากนะคะงูนี้งั้นเนาะ ก็เลยลอง ตอนแรกไม่ชอบนะคะ เพราะว่าก้านมันอ่อนไปนิดนึงนะคะ แต่พอลองตีไปตีมาเทียบกับไม้ที่เราเคยใช้เนี่ย มันกลายเป็นว่าไม้เนี่ยตีสบายขึ้นนะคะ ด้วยความที่ก้านมันอ่อนขึ้นเนาะ แล้วก็หัวมีน้ำหนักนะคะทำให้ส่งลูกได้ไกลขึ้นเนาะ เรามาพูดถึงลูกแรกก่อนนะคะ คือลูกเซฟเนาะ ลูกเซฟเนี่ยตีสบายมากนะคะ ด้วยความที่ก้านอ่อนเนาะ มันทำให้สะบัดได้ถึงหลังง่ายขึ้นนะคะ ลูกเซฟเนี่ยแป้งให้ 10 เต็ม 10 เลยนะมันช่วยส่งแรงได้ดีนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่เนาะ แล้วก็อยากตีถึงหลังเนี่ยไม้ตัวนี้แป้งแนะนำนะ เพราะว่ามันทำให้เราตีได้ไกลขึ้นนะคะ อันต่อไปคือลูกตบ ลูกตบเนี่ย ถามว่าตบได้ดีไหมแป้งให้ประมาณ 9 เต็ม 10 นะคะ ที่หายไป 1 คะแนนเนี่ยเนื่องจากก้านมันอ่อนนะคะทำให้ speed ลูกเนี่ยถ้าเราใช้แรงเท่ากันด้วยความก้านอ่อนเนี่ย มันจะ speed ไม่ดีเท่ากับก้านแข็งนะ แต่ไม้ตัวเนี้ยถึงก้านอ่อนแต่มันช่วยเราสะบัดทำให้ลูกมันแรงนะคะ เวลาที่เราตบไปแบบเต็มๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเสียงดังนะคะ แล้วก็ตบได้มีพลังเนาะ แต่ถ้าใครที่ข้อมือแข็งแรงนะคะ ก็ควรที่จะหาไม้ที่มันก้านแข็งกว่านี้เพื่อ speed ลูกมันจะเร็วยิ่งขึ้นนะคะ หนักด้วย speed ลูกดีด้วยนะคะ อันเนี้ยที่หายไป1คะแนนเพราะว่า speed ลูกไม่ดีเนื่องจากก้านมันเป็นก้านกลางนะคะ แต่ว่าตบได้แรงไหมตบได้แรงนะคะ เพราะว่ามีหัวหนักเนาะแล้วก็ก้านอ่อนช่วยสะบัดนะคะ อ่ะ อันต่อไปคือลูกดาดนะคะ ลูกดาดเนี่ยให้ประมาณ 7 เต็ม 10 นะคะ เพราะว่า ก้านอ่อนนะคะ กระแทกได้ไม่ดีเท่ากับก้านแข็งนะคะ แล้วก็ใครที่แบบ ตีที่ไม่ได้กระแทกข้อมืออะไรขนาดนั้นนะ ตัวเนี้ยจะช่วยใช้หัวไม้ทำให้มันสะบัดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปเป็น เกมรับนะคะ เกมรับนะ ถ้าเป็นลูกงัดลูกตบอะไรเงี้ยมันทำได้ดีมากนะคะ เพราะว่าก้านอ่อนช่วยสะบัดได้ถึงหลังนะคะ ตีง่ายมากเนาะ แล้วก็คนไม่แข็งแรงก็ใช้ได้นะคะไม้นี้อ่ะ ส่วนลูกอื่นๆนะคะ ลูกวางลูกหยอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่น้ำหนักมือของคนคนนั้นนะคะ ว่าจะตีได้ดีแค่ไหนนะก็สำหรับไม้ตัวนี้ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะคะ คนที่แป้งจะแนะนำเนี่ยก็คือมือใหม่จนถึงมือกลางนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ไม้ตีสบายๆนะคะ คนที่ไม่ได้ชอบก้านแข็งนะ ตัวนี้ก็คือเหมาะนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ไม้บุกนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะนะคะ เพราะว่าบุกได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบไม้ก้านแข็งให้ผ่านตัวนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าตัวนี้แตกต่างกันยังไงกับตัวอื่นนะคะ ถ้าพูดถึงตัว ก่อนหน้านี้เนาะ มันจะเป็น ace power 11 max ตัวธรรมดานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ltd เนาะ ตัวธรรมดาเนี่ยแป้งรู้สึกว่ามันไม่นุ่มเท่าตัวใหม่นะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนหัวจะมีน้ำหนักกว่าหน่อยนึงนะคะ ตัวเนี้ยถ้าใครมันแป้งรู้สึกว่ามันตีได้ ตบได้หนักยิ่งขึ้นนะด้วยความที่หัวมันแบบมีน้ำหนักหัวมากขึ้นเนาะ ตีง่ายอ่ะตีง่ายกว่าตัวเดิมนะคะ ก็ใครที่เป็นสาวกตัวเก่าอยู่นะคะ ถ้าอยากได้ไม้ที่มันตีสบายขึ้นอีกนิดนึงนะ ก็แนะนำตัวนี้นะคะ ส่วนถ้าไปเทียบกับ ตัวที่หัวมีน้ำหนักอื่นๆเนาะอย่างเช่นไม้อะไรดี King Kong X2 แล้วกันนะคะ X2II เนาะ ตัวนั้นน่ะจะเป็นตัวที่ก้านแข็งกว่านะคะ ส่วน balance เนี่ยใกล้เคียงกันมากเนาะถามว่าตัวไหนตบได้หนักกว่ากัน ก็ต้องบอกว่าเป็น King Kong X2II นะคะ เพราะว่าตัวนั้นก้านมันแข็งกว่า แต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้มากกว่านะ เพราะว่าตัวนี้มันจะตีสบายกว่านะคะ แต่ตบได้แรงเหมือนกัน ตัวนั้นแรงกว่า แต่ตัวนี้ตีสบายกว่านะคะ ถ้าเทียบกับอะไรดี vs Dragon Subduing นะคะ Subduing ก็คือก้านแข็งกว่านะ แล้วก็ตัวนั้นจะติดกระด้างกว่าหน่อยๆนะ ตัวนี้มีความนุ่มกว่า แต่ความแน่นของก้านก็ต้องให้ Dragon Subduing นะคะ HC 990P นะคะ อันนี้กับตัวนั้นเนี่ยจะคนละเรื่องกันเลย ตัวนี้จะตีสบายมากนะคะ ตัวนั้นจะเป็นตัวที่ hardcore มากๆนะคะ ก็ใครที่เป็นแบบมือแบบ professional แล้วนะคะ ก็จะเชียร์ไปตัวนู้นมากกว่าอ่ะแล้วก็ถ้าเทียบกับ K6 นะคะ คิสวอตเนาะคิสวอต K6 ตัวสีแดงนะคะ ตัวสีแดงเนี่ยจะออก balance มากกว่า แล้วก็ก้านเด้งกว่า แต่แข็งกว่านะคะ ตัวนี้จะหัวหนักกว่าเนาะ แล้วก็ถ้าตัวนี้เทียบกับ K6 Lite นะคะ K6 Lite เนี่ยจะให้ feel ก้านแน่นกว่าเนาะ ตบได้แรงเท่าๆกันเลยนะอ่ะแต่ตัวเนี้ยด้วยความที่มันราคา 1,990 บาทนะคะ มันก็จะไม่แน่นเท่ากับ K6 Lite นะ ถ้าถามว่าตัวนี้กับ K6 Lite แป้งก็ยังชอบ K6 Lite มากกว่าเนาะ แต่ feel ก็ใกล้ๆกันนะ ถ้าใครที่งบไม่ถึงตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าไปเทียบกับ K6 ltd ก็คือเทียบกันไม่ได้เลยนะคะ ตัวนั้นเนี่ยจะก้านแข็งไปเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นก้านกลาง สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่มีคำถามก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแป้งจะมาไล่ตอบให้เนาะ แล้วก็ฝากร้าน KS ไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจสินค้าVS เนาะที่ร้านของ KS Sport เนี่ยก็จะมีให้เลือกเยอะมากนะคะ สามารถไปลองที่ร้านได้ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้มารีวิวให้ฟังกันอีกเนาะ